ขยับตัวแล้วเดินเข้ามาขยับขาเต้นตามจังหวะมันได้อีกนิด
ของพิเศษที่เจมส์เตรียมมาครับ ทุกคนยังไม่รู้กันใช่ไหมว่ามันคืออะไร ก็คือสิ่งนี้ครับ แต่สิ่งเดียวที่เจมส์คิดว่าทุกคนยังไม่เห็นครับ ก็คือความเชื่อที่เจมส์เป็นตัวของตัวเองครับ ถ้าเชื่อก็มาดูนะครับ
จากนี้ฉันจะดูแลข้างๆเธอ แค่เธอทิ้งเรื่องราวที่กังวลอยู่ภายใน ปล่อยใจนั้นล่องลอยไปไกลจากนี้ เราจะมาเต้นรำด้วยกันสเต็ปเพลงนี้แค่ก้าวชิดก้าวเท่านั้น และก็หมุนตัวไปด้วยกัน แค่เพียงเธอกุมมือของฉัน Baby let me be the one to love you จะได้ไหม แค่เพียงขอ ขอให้เธอมั่นใจ ช่วงเวลาดีๆเธอกับฉัน
เรียกว่ายิ่งใกล้ถึงวันแสดง Magic James The Concert เข้ามาเท่าไหร่ แฟนคลับของหนุ่มเจมส์จิรายุเขาก็ยิ่งตื่นเต้นมากๆเลยเลยค่ะ เห็นได้จากในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นใน Instagram หรือว่า Twitter Hashtag Magic James The Concert ก็ได้รับความสนใจมากๆเลยเลยค่ะ ทุกคนต่างโพสต์รูปของหนุ่มเจมส์กันตลอดเวลาก็ว่าได้ น่ารักอ่ะ
ข้างๆเธอ แค่เธอทิ้งเรื่องราวที่กังวลอยู่ภายใน ปล่อยใจนั้นล่องลอยไปไกลจากนี้ เราจะมาเต้นรำด้วยกันสเต็ปเพลงนี้แค่ก้าวชิดก้าวเท่านั้น และก็หมุนตัวไปด้วยกัน แค่เพียงเธอกุมมือของฉัน Baby let me be the one to love you จะได้ไหม แค่เพียงขอ ขอให้เธอมั่นใจ ช่วงเวลาดีๆเธอกับฉัน
ใครที่ไม่อยากพลาดความสนุกสนานและความมหัศจรรย์แบบนี้ และอยากรู้ว่าหนุ่มเจมส์เขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรซ่อนอยู่ ก็สามารถหาซื้อบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม แล้วเรามาสนุกกับความมหัศจรรย์ของหนุ่มเจมส์จิรายุได้ใน Magic James The Concert ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ ณ Royal Paragon Hall ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมครับ วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ เจอกัน มันมีอะไรที่มันกว่านี้อีกเยอะครับ
เราจะมาเต้นรำด้วยกันสเต็ปเพลงนี้แค่ก้าวชิดก้าวเท่านั้น และก็หมุนตัวไปด้วย
ช่วงหน้า